สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์นุ่นนะคะ ที่สุพจน์มอเตอร์เซลส์สาขาสองนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองสามคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถคันเล็กน่าใช้กันนะคะ จะเป็นยี่ห้อ SUZUKI SWIFT นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาชมรอบๆคันกันนะคะ ว่ามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ มากันเลยค่ะค่ะ คันนี้นะคะก็จะแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ จะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยแต่งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะมีล้อแม็กซิ่งมาให้ด้วยนะคะ แถมมาให้ฟรีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นรถสีเทาดำนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ น่าใช้ก็จะมีกันสาดตกแต่งมาให้แล้วนะคะ ติดมาพร้อมใช้งานนะคะอ่าส่วนไฟท้ายนะคะ ก็ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ น่าใช้มากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้นะคะ พร้อมใช้งานสะดวกในการใช้งานนะคะอ่าค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ จะเป็นฟังก์ชันพวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์ AUTO นะคะ มี ซี ดี แอร์ วิทยุมาให้ด้วยนะคะอ่าส่วนคอนโซลหน้าก็ตกแต่งมาอ่าสวยงามนะคะ สภาพเดิมนะคะ ตกแต่งมาเรียบหรูนะคะ พร้อมใช้นะคะ ส่วนกระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ มีปุ่มสตาร์ทอัตโนมัติด้วยนะคะ สามารถสตาร์ทโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะคะอ่าต่อไปเราก็จะไปดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะ แล้วก็จะพามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับอ่า SUZUKI SWIFT คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ เครื่องสภาพเดิมๆ เครื่องแน่นๆเลยนะคะสำหรับแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ เครื่องเดิมๆ ตัวนี้จะเป็นใช้งานระบบเบนซินนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน เครื่อง หนึ่งจุดสอง ซีซี นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถคันเล็กน่าใช้คันนี้นะคะ SUZUKI SWIFT ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ ส สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมที่เต็นท์รถเรากันได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถสุพจน์ สาขาคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะคะสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายนี้แล้วนะคะ โปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาจับจองรถที่ราคาไม่แพงนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้ามกรากันเลยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาพบกับที่เต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลที่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีกันได้นะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
You know. You know. You know.